เว้าเขาเว้าได้ยินว่าเขาเว้า
อืม อืม
เจ็ดสองว่าท่าน
อืม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็แห่งว่าตามมา หาของสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวย นะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามา ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้เฮาสิได้ไปตาม อ่าคลิปนี้ก็คลิปแรกนะครับเนาะของคุณพ่อเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิให้สัมภาษณ์นะครับเนาะคลิปแรกเพิ่นก็ฝันดีนะครับเนาะเพิ่นเคยฝันเขาอ่าได้มาแล้วหลายงวดนะครับ เอฟ ซี ครับเอาเขามาแล้วก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะพ่อไสวกลับมาเฮ็ดเพิ่นคลิปแรกมื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่า เพิ่นเป็นไปมาจังไดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปตามต่อไปหาเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าอีหยังให้ฟังเนาะครับเนาะเพิ่นฝันแม่นมาตลอดเพิ่นมีโชคลาภมาตลอดนะครับ เอฟ ซี ครับ ไปตามพ่อไสวพารวยไปเลยครับเพื่อ เอฟ ซี ครับ ครับ อันนี้คือ อ่าเป็น พ่อสมใจนะครับเด้อเพิ่นเคยฝันมาตลอดเนาะครับเนาะเขาแม่นมาตลอด มื้อนี้เขาจะได้แนวทางตามแนวทางของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่น พ่อเพิ่นสิเว้าจังไดให้ฟังนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ตามต่อไป โอ้บ้านเพิ่นนี่ครับได้เป็นตา ขังอีหลีครับต้นไม้หลายอ้อมบ้านอ้อมเฮือนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อืม เอาไปหาเพิ่นลองเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเว้าอีหยังสู่ฟังมีเส้นอะไรเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพ่อครับสวัสดี
คุณพ่อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ได้พ้อกันโดนพ่อมาเฮ็ดหยังค่ะ
โอ้ยมา อยู่นำ ลุงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นนี่ล่ะออกมาคั่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำเพิ่น
อืม โอ้ อืมครับ
ดำนาบ่ค่ะ
บ่เพิ่นพาไปเฮ็ดไม้เฮ็ดไร่เลื่อยไม้เลื่อยไร่
อ
โอื้
ม
เฮ็ดไม้เลื่อยไร่ส่ง
อืม
ให้เขาสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานที่ก็
โอ
ค่ะ
ไป้เรื่อยส่งเขา
วัด
อืมครับ
บ่ได้อยู่ในวัดเนาะพ่อสมใจเนาะค่ะ
อืม
เออ
เนาะแต่
ครับ
บ่ได้อยู่ในวัดแต่กี้อยู่
กี้พ่อบ่อยู่ในวัด
โอ้
ในวัดบัดนี้ก็เลย
ออกมา
อืม
อยากออกมาข้างนอก
หาเงิน
เออ
อืม
งวดบ่หันได้เลขเด็ดมาแต่ว่าหันบ่ได้ซื้อบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อยังว่าได้ได้มา
แต่ <chuckles> เอามาเบิ่งแหน่พ่อตัวใดนอนโซ่แหน่
เออ เออ
<laughs> เลขนี่สองเจ็ดสองเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งไงนี่
โอ้ โอ้โต
โอ
พ่ออืม้
อืมนั่นเด้
อืม
เขียนไว้อย่างคัก
ป้าดตัว
เขียนไว้ยังทักยังบ่ได้ซื้อบ่มีเงิน
โอ
เออเดี๋ยว
เว้าง่ายๆ
อืม
้มาเสียดายแท้บัดนี้
อืม อืม
<laughs> เงินบ่มีเงินบ่มี
เนาะ
อืมอืม
คันเงินมีแล้วห่วย
อืมบ่ว่าแล้วว่า
เฮ็ดเลย
บ่ว่าแล้วสิได้
ติอืม อืม
ซื้อสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนี่คือว่าซื้อ
อืม
สองเจ็ดเจ็ดสองนี่ก็ว่ามัน
ครับ
พ่อรุ่นอยู่แล้วล่ะ
โอ้คันซื้อนี่ได้นี่มันลาแล้วเนาะความจนตัวนี้
ครับผมครับผม <laughs> ยังว่าไปแล้วครับ
<laughs>
เออนี่ละ
เออ ครับอืม
อืม
มึงเอา
เสียดายเนาะ
เออเสียดายมันหาซื้อบ่ได้
เสียดายยังว่า
บัดนี้ได้บอกหมู่บ่ล่ะค่ะได้บอกผู้อื่นซื้อนำบ่หั้น
เนาะอืม อืม
ได้บอกอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องถือล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเขามีจัด
เออ
เขาสิบ่ได้ซื้อบ่จัก
เขาเขาไม่ได้ซื้อเขาผู้จักเพราะ
จัก
อืม
เออ
ว่าเขาเขาว่าเขาเลขตัวนี้เขาว่าเขาบ่มัก
โอ
อื้ม
ว่าเขาบ่มักเลขตัวนี้เขามักมีศูนย์ติด
อืม โอ้เป็นจั่งซั้นเนาะอืมครับอืม
ถ้าจะเป็นชั้น
อืม
อืม
บาดนี้มันฟาดมาออกกัน
เออ
นี่ซะบาน
ศูนย์มันมาหลายงวดแล้วเนาะพ่อ
เออศูนย์มาหลายงวดแล้วเนาะต่อต่องวด
อืม อืม
อืมบัดนี้งวดนี้พ่อ
คือ
ได้ฝันบ่งวดนี้ฝันบ่
โอ้ยฝันก็ยังว่าฝันว่าผู้หญิงมาหาสามที่คืนล่ะมาเจอสองคนสามคน
อืม โอ
อื้ม
ครับผม
มันก็คิดว่ามันมันก็สิสี่มีสี่มีหยังก็บ่รู้ล่ะ
มาหาพ่อเลย
คิดว่าเพิ่น เออมาหา
พ่อก็สินำห้านำหกเนาะ
อยู่นี่ล่ะ
ก็สิบ่สี่หกสี่ห้านี่บ่พ่อ
แต่ว่าออกมาออกมาจากคุณว่ามันฝันว่ามันฝันดีฝันดีแบบไหนฝันดีว่าเห็นเห็นเป็นแต่ผู้ยิ่งมาหานี่
ฝันดีว่าเห็นผู้สาว
อืม ฝันเห็นผู้สาวมา
เห็นผู้สาว
ฝันเห็นผู้
หาน่ะ
เออเห็นแต่ผู้สาว
สาว
ครับอืม
มาหานี่แหละ
โอ
อยู่พูดฝันเห็นอันนั้นอันนี้ฝันเห็น
้
อืม
ซุ่มอยู่ในหันละ
เออ
อืม
ไป
มีแต่ผู้สาวมาหา เอาก็พ่อคนโสดเนาะ
เออ เออ
<laughs>
ก็เลยคิดอยู่เจ้าของแต่ว่ามีมีมีผู้หนึ่ง
เออ อืม
มีผู้หนึ่งเว้าเหรอดิ
ว่าจั่งใดพ่อ
ว่า
บอกว่าบ่ให้ซื้อตัวใดเลยว่าซั่น
อืม
เจ็ดสองว่าซั่น
อืม เจ็ดสอง
โอ้
เออมันสิแม่นบ่
โอ
โอ้
โอ้
ผู้ใดว่า ผู้หญิงบาด
โอ้ย จักมนุษย์ตัว
เพิ่นมาบอก
บ้ามึนๆดอก
อืม
อืม ให้ซื้อเจ็ดสอง
ให้ซื้อเจ็ดสองอย่างเดียวแหม
โอ้โธ่
เออ
ครับ
เอาบาดนี้อายุ
ว่า
อืม
พ่อจักปีเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นสิถามมีหญิงมาหานี่ได้จักปีแล้ว
เอา เอาก็เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เหรอเนาะ
โอ้เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่เต็มบ่
เออเจ็ดสี่เต็มแล้วเอาอะไรเบิ่งเป็นหยังกันเก้าหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
ตามที่จริงจริงมันเก้าศูนย์ละบาดนี้มามาบ่ทันคัดเรียกก็เลยมาคัดรุ่นน้องเก้าหนึ่งมันก็เจ็ดสิบเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่บ่
อืม เจ็ดสิบห้าแล้วพ่อ
อ่า
เจ็ดสี่เจ็ดห้าบ่
แน่ก็จริง
เออ
เออก็ได้ไปหั่น
พอไหวไรแล้วบ่
อ้าว
เจ้ากดเคียงขี้เลขเบิ่งดู
โอ้โอ้สิบสี่เจ็ดสี่แม่นล่ะเจ็ด
เกิดพศหยังพ่อไล่ไล่เคียงขี้เลขเบิ่งดู
เจ็ดสี่
พ
แม่นล่ะก็สี่ลบสี่ลบห้าเด้เหลือเอ่อหนึ่งลบห้าเด้เหลือสี่เด้
ศ เออ เออ
เจ็ดสี่ย่างเจ็ดห้า
อืมอืมอ่าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดอืมแม่นอยู่
เออ
แม่นบ่พ่อย่าง
ดอก
แม่นแม่น
เข้าเจ็ดสิบห้า
อืมอืม
เออ
เนาะมัน
อ่ะนว่าเจ็ดสี่เต็มเอ้าอืม
เก้าหนึ่งเออเก้าหนึ่งพศเก้าเออพศ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเอา
สองห้าเก้าหนึ่ง
อายุ
อืม จั่งซี้ตั่ว
อืม
แต่ว่านี่ละนำเจ็ดสองนี่ละว่าติ
อืม
เออ ก็อัน อัน อันเขาเว้า เขาเว้าได้ยินว่าเขาเว้า
อืม
อื
อืม
เจ็ดสอง
ม
อืม
ว่าซั้น เอ้า
ผู้ ผู้มาเว้าให้ฟัง
เออ มันสิแม่นบ่ มันล่ะอยู่ใกล้กับกันเจ็ดหนึ่งแท้ซั้นดอกคือบ่ออกซั้นดอกว่า
โอ้ <laughs> เออ เออ
บ่แน่เดะ
อืม
ก็บ่แน่คือว่าล่ะ
อาจสิย้อนมาออกงวดนี้ก็ได้
เออแต้มเดียวมันน่าสิเป็นไปได้อยู่เดะพ่ออืม
เออ เนาะอันนี้มา มาเจ็ดหนึ่งผัดไปออกสิบเจ็ดบ่
อืม
ก็จั่งซั้นล่ะ มาจั่งซั้นทุกงวดแหม
อืมเสียดาย
แม่น
หลายงวด
เนาะงวดบ่หันพ่อบ่
ๆอือ
เออ
ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อยังว่าบ่มีเงิน
อืม เจ็ดศูนย์ มันยังออก เจ็ดหนึ่ง เนาะ
เออ
อืม นั่นแหล้ว
บ่มีเงินเราบอกหมู่เอาเนาะพ่อไหวเนาะ
แม่นเออ
เออ
ค่ะเพื่อเพิ่นโชค
บอกหมู่เอาเออ
จั่งซี้แหล้ว
ก็ได้ค่าขนมจ้ะ
อืม
บ่มีเงินซื้อก็เลยอดซื้อเลยก็ไปเฮ็ดงาน
เออ <laughs>
เออ ไปเฮ็ดงานมายามมื้อแลงก็นอนปานตายบัดไปเล่นของหนักเนาะ
เออแม่นแล้วอืม
นำไม้นำไร
อืม
ว่าอยู่บ่เห็นอันอยู่วัดซั่นเด้
ก็เลย เออ หมู่อยู่หั้นล่ะบ่หนีไปไสดอก
อืม
อืม
ไปหาปู่บ่พ่อบ่มาหาพ่อแทนมื้อนี้
คันเพิ่นลงคันเพิ่นลง
อืม
เออ เพิ่นลงกุฏิก็เพิ่นลงพู้นล่ะ บักสามโมง
ติอืมครับผม
สามโมงสี่โมงลง
อืม
อืมตอนนี้บ่ทันฮอดสามโมง
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังกักตัวอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วเดะ
อืม โอ้แม่นอีหลีล่ะเนาะ
อ
เอื
ม
อ
ครับ อืม เข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็เลยกักตัวเพิ่น
เพิ่นเออก็เลยกลับ
แต่ว่าฝัน
นั่นแหละ
เพิ่นใช้สมาธิ
ว่า พ่อ
เท่านั้นล่ะ
แม่ยิ่งแม่ยิ่งมาหานี่มามักบ่ค่ะ
เออ มามัก
โอ้ยเลขถูกแล้วคันฝันจั่งซี้
โอ๊ยคันมีคนมาจั่งซั้นก็เข้าแหล้วเนาะ
มามัก มีแต่มามักเดะ
อืม
อืม
อืม มานอนนำ มามัก มากอด มาเกี่ยว
อืม
มาดม
อืม
มาหอมเรา
โอ
อ้ยู่ซั้นล่ะ
อืม
อืม
จั่ง
โอ
อือ
ซี้
้ ฟ้าเป็นพยานครับ
มาแรงแท้เนาะ
เออ ฟ้าเป็นพยานล่ะ
<laughs>
ฟ้าฮ้องบึ้มเลยพี่น้อง
เอฟ ซีเอ๊ย
เออ
อือ
ฟ้าเป็นพยานฮ้องบึ้มเลย
<chuckles> นั่นล่ะ นี่ล่ะ
อืม
ก็เลยฮ้วย
แต่ว่าหั้นตัวเน้นก็เจ็ดสองนี่แหล้วเนาะพ่อ
อืมเจ็ดสอง นะตัวเขา
ก็จักแหล้วก็จักแม่น
เพิ่นมาบอกซื้อเลย
อืมมันว่า
พ่อจับจับให้ลูกแหน่ค่ะ
เขามาบอกคักคักเนาะอืม
ว่าเจ็ดสองเขาว่าเจ็ดสองก็ฮ้วย
อืม
อืม
จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะเราก็บ่รู้จัก
ครับ
พ่อยกขึ้นจัก
อืม
อืม
หน่อยเออส่ำนี้ล่ะพอดี
อา
อา
จักสิว่าจั่งใด
เออ
สิว่าจั่งใด
เราก็ได้
เขาเขา
เลข
เออ
ว่าจั่งซี้แหล้วแม่นบ่
เขาว่ามาจั่งซี้ล่ะอยากซื้อแล้วตัวก็ได้ซื้อเจ็ดสองแล้วว่า
เออ โอ้ เขาเจ้าเขาบอกคักปานนั้นแหล้วแม่นบ่
โอ้บอกคักแท้เนาะ
อืม
มันล่ะคือสิโพดแท
ปัญหาว่าซื้อได้บ่ล่ะ
้
เออ มันสิซื้อได้บ่ล่ะบาดนี้เจ็ดสอง
บ่ทันได้ไปเบิ่งลอตเตอรี่
ก็จักแหล้ว
ลอตเตอรี่เบิด
มีบ่
หมด
พ่อไหวไปซื้อแล้ว
บ่มีเลยเจ็ดสอง เออ ไปหาเลาะเบิ่งหมดแล้ว
เอ้า
นั่นน่ะ
อือ
พี่น้องทางไกลอาจจะซื้อได้
จั่งซี้ล่ะคันเว้าขึ้นแล้วมันอั้นโลดก็ยังว่า
เอออั้นโลด เออ
อืม
งวดใดคือกัน
มัน
แต่ว่าก็บ่แน่เดะอันทางไกลเพิ่นอาจสิยัง
บ่แน่บ่แน่
แม่นๆ
อะนะทางเรา
ๆ ๆเออ
เออคันคันบ่
มันเบิด
คันบ่ได้เจ็ดสองก็สองเจ็ดเมี้ยน
อืม
<chuckles> กลับจั่งซี้ไปจัก
เออโอ้
กลับเอา
เออกลับ
เจ็ดสอง
เอา
เอาเออเออ
สองเจ็ด นี่ล่ะตัวเน้นของ
เออ
อืม
พ่อ
อืม
แต่ว่าอันนี้หนูก็ทาง
กลับไปกลับมา
ช่องก็ตีตามความฝันพ่อเนาะ
อืม
ผู้หญิงมามักมาหานี่พ่อไป
เออ
อืม
น้ำหาน้ำหกนาสิสี่หกสี่หาเนาะ
อื
มามักแหมมามักพ่อ
มแม่นอีหลีเดะ
เออมามัก
แหมอือ
อือ
อีหลี
นี่สำคัญมาสาม
ๆเออ
นี่ล่ะ
สี่คนกับสี่สามมาสามคนบ่
เออ สาม
มีหญิงมาสามคนกับ
อืม
ลางเที่ยก็มาสอง
สี่สาม
ลางเทื่อก็มาสองอืม
อืม
แล้วก็อย่าลืมว่าเพิ่นมามักพ่อเด้
อืม
เออ มามักนี่ล่ะมา
ก็เลยถามอายุเจ็ดสิบสี่
เออมาสองคนก็ นี่เด้ สองเจ็ดเจ็ดสองนี่เด้
เออก็มักเออก็
แม่นบ่
เออ อืม มา
สอง
เจ็ดสี่
สาม
เจ็ดนี่
เจ็ดห้านี่เป็นอายุของพ่อเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าพ่อเพิ่นมามักพ่อสมใจ
อืม อืม
อืม
เออ
เพราะว่า เอฟ ซี ก็สิถามอายุแอดก็เลยลงให้ไปพร้อมเนาะ
เออบ่ได้ถามยากบาดนี้
บ่ได้ถามยากเพราะว่า
เออทำยาก
อืม
พ่ออายุเท่าใดแล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิถามมาอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยลงไว้ให้เจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้า
อืม
เพราะว่ามีหญิงมามักพ่อก็บ่แน่
อืม
เออ
เป็นไปได้เบิดอาจสิมาอายุก็ได้
อืม บ่แน่แล้ว อืม
เออ อาจสิไปอายุก็ได้
แต่ที่สำคัญพ่อโสดนี่ล่ะจังว่าเพิ่นฝันเห็นแต่ผู้
เออ
<laughs>
สาว
เออ เขามาร้องบอกนี่แหล้ว เจ็ดสอง นี่แหล้วว่า
เออ
ผู้สาวนี่บ่แม่นนำมาจากอยู่วัดภูมิอยู่วัดพุ่นบ่พ่อ
ก็บ่รู้จักมาแต่ไสแฮ่งแฮ่งเห็นมาหาโลดเลย
อืม อืม
บ่แม่นแม่นเด้
ตั้ง ตั้งชวนกันมาเลยบ่ มาพร้อมกันเลยติ สองสามคนน่ะ
เออ เฮา เฮา รู้ลุกเห็นนี่ เห็นโลด
โอ
เห็น้โลด
อั่นฝันบ่รึจั่งว่าเป็น
ซุมเขามานั่นฝันฝัน
ฝันติ โอ
เออ ฝัน้ว่าเราลุกมาสิเห็นโลดนั่นน่ะ
ฝันนี่เลย
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ มาอยู่ใกล้เรานี่ ลางคนก็มากอด
เออ อืม
มาหอมเราอยู่หั้น
เออ
เลียเราอยู่หั้น
โอ้ รักหลาย
อืม
รักหลาย
โอ้
หั้นล่ะ
อ่าหนูก็สิขออนุญาตลงเบอร์โทรได้เนาะ
อะ อ่า
อืม
เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรพ่อลงนำ
ครับอืม
แน่ เขาจะอีกแล้ว <laughs> ว่าสิบ่ให้อยู่โธ่
อืมเออ อะฮะ เออให้ผู้สาวโทรมาหาล่ะพ่อ
ผู้สาวโทรหาเบอร์พ่อเบอร์หยังจำได้บ่ล่ะค่ะ
<laughs> ไสเบิ่งดูน่ะ
โอ้ยเพิ่น
โอ
รุ่น
สิโซ่โทร้ศัพท์
ย ครับ เอฟ ซีเอ๊ยโทรศัพท์ก็
เบิ่งโลดเอฟซี
อันปุ่มกดก็หลุดออกเบิดแล้วพี่น้อง
เออ เออ เออ
<laughs>
จังได๋สิใช้ได้
บ่บ่มีฮอดแต่ แต่มันตัวเลขตัวใดบาดนี้
เออ
<chuckles>
ได้รับสายได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
เออ
ได้ๆๆอา
รู้รู้จักแต่หม้องกดรับ หม้อง หม้องกดโทรออก โทรออกเป็นบ่นี่
โทรเป็น
โทรเป็นอยู่
รู้จัก
เห็น เห็นตัวเลขอยู่บ่พ่อ
เหะ บ่เห็นก็กดถูก
โอ้ <laughs> เห็นก็กด
<laughs>
โอ้แต่โตเลขก็หายเบิดแล้วนะ
เออ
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 ป๊าดโทรศัพท์เพิ่นเป็นตาโทรติดบ่ล่ะพี่น้องแอดก็สิ
เออ เออ
ติด
ลงเบอร์โทรไว้ให้พร้อมเนาะ
จั่งว่าอืมเออ ครับ ก็นี่คือตัวเลขของพ่อสมใจมื้อนี้เนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงมาหาเพิ่นสองคนสามคนมาเรื่อย
เออฝันว่าได้ฝันได้
ทางตัวเลขเพิ่นก็เลยว่า
จั่งซั้น
อ่า ทางผู้มาหาเพิ่นก็เลยว่าจะซื้อตัวอื่นเด้อว่าซั่นซื้อเจ็ดสองนะครับ เอฟ ซี อันผู้เพิ่นในความฝันเนาะครับเนาะนี่นี่ก็เป็นความฝันของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง
อืมพ่อเอาไว้ซื้อเอ็
โอ้
ทางช่องเป็น
มร้อยเด้อเอาให้
โอ
เพียงแค่สื่อ้กลางเท่านั้นนะครับ
ยขอบคุณ
ป้าไปใช้
เอฟซีครับ
หลาย ๆ
เลย
อ่าส่วนเบอร์เลขโทรของพ่อก็ขึ้นอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เอฟ ซี โทรมาหาเพิ่นได้นะครับเด้อโทรศัพท์เพิ่นก็ห่างๆนะครับ เอฟ ซีบ่ฮู้ดอกว่าปุ่มกดก็บ่ฮู้จักว่าตัวใดเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
คือเก่านั่นล่ะ
เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนครับอ่าก็ให้เอ่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีงามๆครับ
เพิ่นเฮ็ดงามเนาะอันนี้เนาะ
อืม มาแต่พู้นล่ะ